สวัสดีค่ะ วันนี้หรรษาก็กลับมานะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังในช่วงโควิดนี้เนาะว่าแบบมันเกิดเรื่องราวมากมายขึ้นเนาะจากว่าเราจะต้อง Lockdown อยู่กับบ้านแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุการณ์ว่าเราต้องย้ายบ้านเว้ยในช่วง Lockdown stage four ซึ่งหลายคนก็แบบ inbox มาถามว่าทำไมจะต้อง สาระแนย้ายบ้านตอนนี้วะมัน Lockdown อยู่นะแล้วแบบ มันก็มีกฎมีอะไรหลายอย่างที่เราแบบมัน strict มากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าคือบ้านที่อยู่บ้านที่เคยอยู่เนาะเป็นบ้านที่ดีมากๆมาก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 เราแบบรักบ้านหลังนั้นมากๆใช่ปะแต่ว่าพอเจ้าของของตึกอะเขาขายตึกเว้ยคือเขาขายทั้งตึกเลยแล้วเขาก็ย้ายออก ทีนี้เราก็ไม่เคยเจอ landlord คนใหม่เลยไม่เคยเจอเจ้าของคนใหม่และหลังจากที่เราอะอยู่กับ land แบบกับ agent ใหม่กับ landlord คนใหม่ไปแบบ เรียกว่าจะปีนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วระหว่างทางที่เราอยู่กับเขาอะมันก็แน่นอนว่าพอตึกเก่าใช่ปะลิฟต์เสียคือตึกเราเป็นตึกที่ขึ้นชื่อเรื่องลิฟต์เสียมาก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 คือแบบ ลิฟต์เสียมาแบบชั่วหน้าตาปีเว้ย
หนึ่ง ลิฟต์เสีย เสียมาตั้งแต่ July เสียมาชั่วหน้าตาปี เสียเหมือนจะไม่มีวันได้ซ่อม เสียแบบเสียค่ะ
คือตอนที่เราอัดอยู่เนี่ยมันคือประมาณ September กันยาใช่ปะแต่ลิฟต์เสียตั้งแต่แบบกรกฎาก็คือเสียมาโดยตลอดเว้ยแล้วเราอยู่ชั้นสามใช่ปะเราต้องเดินขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไม่ว่าจะแบบ ไปซื้อของแบกของไปทำอะไรยังไงก็คือต้องเดินขึ้นลงบันไดหนีไฟตลอด
เก่าเกมของเรื่องนี้ก็คือ มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ด้วยน่ากลัวมาก
ไอ้การขึ้นลงบันไดเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นเว้ยแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า วันหนึ่งเมื่อเราจะต้องย้ายบ้านมันจะทำยังไงถูกปะอ่ะเรื่องลิฟต์เสียก็คือข้อที่หนึ่งใช่ปะที่เป็นความหายนะที่สำหรับตึกนี้ เรื่องที่สองก็คือเราเพิ่งได้ยินมาจากคนอื่นด้วยนะจากแบบ จากร้านโดนดงข้างล่างตึกอะไรเงี้ยว่าเขาจะทุบตึกแล้วเราก็แบบเอาเอเจนต์ไม่ได้ต้องแจ้งเหรอวะเราก็เลยอ่ะยังไงวะแต่ทีเนี้ยเราก็เริ่มรู้แล้วในใจลึกๆว่ามันทุบตึกแน่มันจะมาสักดาทุบตึกเราอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็เลยต้องเตรียม plan เอาไว้ก็คือหาบ้านใหม่เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเขาจะทุบตึกนึกออกปะตอนแรกเขาบอกว่า plan คือเราพอเราคุยกับ agent คนเนี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาอะก็คิดว่าเขาคงทุบแหละแต่ก็ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่อธิบายไม่บอกไม่ลง detail อะไรกับเราเลยเว้ยจนเราแบบ หงุดหงิดเข้าใจปะจนเราเจอบ้านหลังเนี้ยตอนนี้เลยเนี่ยแล้วเราก็เออเออมันก็ดูโอเคแล้ว agent คนนี้ก็คือแบบตามติดชีวิตแบบเซเลบมากคือเราก็เข้าใจแหละว่าช่วงนี้มันก็คงหาคนมาอยู่บ้านยากนึกออกปะแล้วพอเรามา inspect แล้วเราบอกว่าเออเราเป็นผู้หญิงสามคนจะมาอยู่อะไรเงี้ย เขาก็ก็มันก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเจ้าของบ้านมันก็ prefer จะเป็นผู้หญิงหมดมาอยู่อยู่แล้วนึกออกปะโทรจิกเช้าเย็นสุดท้ายเราก็เลยเออเออเออแล้วตึกมันก็โอเคอะไรเงี้ยเราก็เลยตกลงว่าเออเราจะย้ายบ้านพอเราตกลงว่าจะย้ายบ้านเว้ยทีเนี้ยก็เลยบอก agent เก่าพอบอก agent เก่าเสร็จว่าเออเฮ้ยงั้น you ต้องแบบซ่อมลิฟต์ให้ฉันนะไม่งั้นฉันจะขนของไปยังไงคือแบบห้องเก่าเรามันก็คือเป็นแบบ unfurnished เว้ยคือเฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้านก็คือ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อมานึกออกปะดังนั้นเราก็เลยแบบ แล้วกูจะขนโซฟาตู้เย็นเครื่องซักผ้าลงไปได้ยังไงอะไรเงี้ยอืมเสร็จเราก็ไปติดต่อบริษัท ขนของอีกเหมือนกันเออแล้วเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยแบบ เขายังไม่ซ่อมลิฟต์ให้ฉันอะไรเงี้ยฉันจะทำยังไงดีนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งบริษัทที่เราไปติดต่อก็คือดีเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อให้แนะนำเพราะว่ามันมีหลายมันมีหลายอัน ไฟเข้าหน้า โอเคค่ะเราก็เดี๋ยวเราจะแนะนำบริษัทขนส่งที่เรา ใช้นะคะเพราะบริษัทเนี้ยมันมันมันใช้มันเป็นแบบพนักงานเป็นฝรั่งเว้ยอืมซึ่ง ก็คือดีไม่อู้เออแต่ว่าก็แพง นิดนึงแหละเออก็แพงแต่ว่าก็ถูกกว่า Man with a Van ดังนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะแนะนำขึ้นชื่อไว้ให้ดูนะคะ เออเสร็จพอเราก็เราก็เลยบอกเขาว่าเออเฮ้ยเราเราไม่มีลิฟต์ว่ะเขาบอกโอเคก็ได้ก็แล้วแต่ก็ดังนั้นเราก็เลยอ่ะต้องช่วยเขาขนอยู่แล้วถูกปะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องทำท้ายสุดเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเว้ยแล้ว agent ก็บอกกลับมาว่ายังไงท้ายสุดแล้ว landlord ก็จะไม่ซ่อมลิฟต์ให้เพราะว่าเขาจะทุบตึกอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็น cost นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะไม่ซ่อมลิฟต์ให้เราเราก็เลยโอเคเราก็เลยไป search ใน Consumer Affairs เว้ย ซึ่งเป็นเว็บที่เป็นประโยชน์มากๆทุกคนเราอยากแนะนำให้ทุกคนที่สายบ้านเช่าบ้านหรืออะไรเงี้ยนะคะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปติดต่อไว้เพราะว่ามันแบบมันมีอะไรหลายอย่างมากที่เราไม่เคยรู้สิทธิ์ของเรามาก่อนเลยเว้ยเช่นการซ่อมบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น urgent repair ไม่แบบหมายถึงว่าเช่นนะน้ำรั่วไฟดับอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ตามแล้วลิฟต์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มันเป็น urgent repair เราก็เลยติดต่อ consumer Affairs ไปเว้ยอืมให้เขาอะช่วยติดต่อให้เราหน่อยคุณทนายก็แบบเหมือนกับคุณคุณคุณเจ้าหน้าที่ก็คือติดต่อเรากลับมาเราก็แบบเขาก็เลยติดต่อให้เราเว้ยติดต่อ agent นี้ให้เพราะว่าพอมันเป็นหน่วยงานเนี้ยเขาไปติดต่อแล้วอะ agent ทุกคนคือกลัวหูลีบมากอืมเพราะว่าถ้าเกิดมีเรื่องขึ้นมาจริงๆอะ มันจะเรื่องใหญ่เว้ยเขาจะเป็นคนคือเขาเป็นคนเหมือนกับเข้ามาไกล่เกลี่ยให้เราอะไรเงี้ย agent ก็เลยกลับมาหาเราบอกว่าโอเคงั้นเขาจะ ลดค่าห้องให้เราแล้วกันเออเราก็เลยอ่ะโอเคก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่าลดค่าห้องนั้นมาช่วยในการเป็นค่าขนของแทนแต่เขาจะไม่ซ่อมลิฟต์ให้เรานะอ่ะก็โอเคเสร็จแล้วก็วันที่ขนของเราก็คือเราอะได้เข้าห้องเนี้ยก่อนที่เราจะคืนห้องเก่า อันนี้ก็เป็นอีก trick นึงเหมือนกันเพราะว่าเรามีเวลาเราก็เลยโอเคเราขอเหลือแบบ time gap เอาไว้นิดนึงเพราะว่าเผื่อเราจะต้อง clean บ้านเก่าด้วยอะไรด้วยใช่ปะ เราก็เลยยกของขนของเนี่ยไปกลับไปกลับเดินสามชั้น
นี่คือของที่จะต้องขนสำหรับการย้ายบ้าน
ละกัน อะไรอะ เดี๋ยวค่อย
น้องกะเพราฉันจะไม่ทิ้งเธอจ้ะ เธอจะไปกับฉัน การย้ายบ้านไปพร้อมกับต้นกะเพราเหมือนเราเป็นผู้นำ
คืออะไรคนบ้าอะไร
ลัทธิ <laughs> นี่แหละเก้าอี้
คนในสภาก็ เนี่ยนี่คือการย้ายบ้านอย่างคนยากจนนะคะ ก็คือ ต้องแบกเอง เท่าที่แบกได้แล้วจ้างเขา อันที่เราไม่มีปัญญาจะแบก ก็คืออันนี้เป็นผู้นำลัทธิทางจิตวิญญาณจริงๆ เดินอุ้มต้นกะเพรามาเนี่ย คือจากสภาพเราแต่ละคนที่เดินมา แม่งไม่ควรมีใครกลัวคนไร้บ้านเลยเว้ยเอาจริงๆ พวกเราน่ากลัวกว่าคนไร้บ้านเยอะมาก
เราก็ขนของไปกลับไปกลับไปกลับอยู่อย่างเงี้ย เออ จนมันก็ของเยอะมากด้วยประเด็นน่ะเหมือนคนบ้าอีบ้าคือจำไว้นะจำไว้นะคะ อย่าซื้อของเยอะเกินไป อันนี้คือพูดกับตัวเองด้วย เพราะว่าเป็นบ้าคือของเยอะเกินไปแล้วเกินเหตุมากๆ
ดูสภาพ นี่คืออะไร ย้ายบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ เราอาจจะเคยเจอคุณลุงที่เขามีเสาอากาศใช่ไหมคะ นี่ยังขนของไม่จบค่ะ
ฟ้ามืดแล้ว
ฟ้ามืดแล้วค่ะแล้วก็ดูเนี่ย
คนกันอยู่
กูมีสิทธิ์กลัว homeless ไหม กูไม่มีสิทธิ์เลยนะ ถ้ากูแต่งตัวดูสภาพ
นี่เลย ชุดเต็ม
อันยอง เขาว่ามาเมืองนอกจะทำให้เรามีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะคะ อันนี้คือประสบการณ์เยอะมากค่ะ เป็นประสบการณ์ที่กูอยากได้หรือเปล่าก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ชีวิต คือมีกระเป๋าอันนี้อยู่ใช่ปะ แล้วก็มันมีเสาอากาศใช่ปะขยับไม่ได้เลยจ้า เพราะอะไรเกี่ยวทุกคนไปหมดเลยจ้า โอ๊ย กูคือคนบ้าที่แท้ทรู
เราก็เลยย้ายบ้าน ตึ้งสุดท้ายก็คือวันขนของจริงอะไรเงี้ยเออเขาก็ดีเขาก็บริษัทที่มาขนของก็ค่อนข้างดี แล้วท้ายสุดซ้ำลายก็คือในสัปดาห์ที่เราย้ายบ้านอ่ะ มันก็มีบ้านหลังอื่นที่ย้ายเหมือนกันเว้ยแล้วเราก็แบบ นี่คือถ้าเกิดว่าฉันไม่หาบ้านไว้ก่อนนะทุกวันนี้ฉันจะทำยังไงวะคือเพราะเขาไม่ได้แจ้งเรานะคืออย่างบริษัทถ้าเราจ้างบริษัทมาขนของใช่ปะเท่าที่เราเคยมีประสบการณ์แล้วก็เท่าที่คนรอบตัวใช้มาเนาะ มันก็จะมีแบบเช่นอ่าเป็นอินเดียถูกปะแขกมันก็คือแบบเยอะมากเว้ยแขกเนี่ยบางทีมันมักจะมีความแบบเยอะอะแล้วก็ชอบแบบดึงเชงอะชอบอู้อะแบบจากแทนที่มันควรจะสักแบบสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงมันอาจจะดึงเป็นแบบนานกว่านั้นอะไรเงี้ย เออคือมันอาจจะราคาถูกกว่าบริษัทแบบที่มันเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ว่ามันก็เมื่อเมื่อดูดูแล้วเมื่อถัวเฉลี่ยอะไรเงี้ยเสียเวลาด้วยแล้วบางทีมันไม่รู้เรื่องมันทำไม่เป็นก็มีก็เยอะอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็เลยแบบไม่อยากจะแนะนำ กับสองก็คือเออแบบคนไทยช่วยกันขนอะไรเงี้ยคือจริงๆตอนแรกเราก็อยากกะว่าเราจะจ้างคนไทยเหมือนกันเพราะว่าเราก็เจอคอนแทคที่แบบเออเป็นคนไทยแล้วแบบเขาคิดเป็นราคาเหมา แต่ทีนี้เราก็เข้าใจว่าแบบ บ้านเราสามชั้นอะแล้วมันต้องก็เดินขึ้นลงบันไดอย่างเงี้ยคือเรารู้ว่าแบบมันไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ อืมเราก็เห็นใจเอาจริงๆเราก็เลยคิดว่าเออท้ายสุดแล้วฝรั่งมันน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งมันก็มีจริงๆเออในการที่มันจะช่วยขนของลงไปอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่า นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็เลยมาเป็นที่มาของการที่เราเออจ้างฝรั่งบริษัทนี้อะไรเงี้ย
อีกครั้งแล้วสินะที่ฉันต้องโยกย้าย ฉันต้องโยกย้ายไปพร้อมกับของเหล่านี้
เธอ เธอจ๋า เธอจะไปอยู่ในบ้านฉันหมดได้ยังไงจ๊ะ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เธอเข้าแถวเรียงอยู่ ย้ายบ้าน challenge จ้า สับขาไม่รู้กี่รอบแล้วเด้อ ยกของ cardio ไม่รู้กี่รอบแล้วเด้อ ขาสั่นแล้วเด้อ จากของเมื่อเช้า ตอนนี้คือโล่งแล้วจ้า ของที่ยังคงอยู่ก็คือ ตู้เย็นจ้า ไมโครเวฟจ้า และเครื่องซักผ้าจ้า ขากุสั่นละจ้า ให้ความรู้สึกเหมือนเดินภูกระดึงมาแปดรอบเลยจ้า ดีอ่ะ นวัตกรรม นวัตกรรมการขนของจ้า ดีมากแม่
อืม แล้วเขาก็มาแค่สองคนด้วย แล้วก็ขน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 อะไรเงี้ย แต่ว่าเอออย่างที่บอกพอว่าเขาทำอะไรเงี้ยค่อนข้างเร็ว แล้วก็เหมือนเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรอะไรเงี้ย มันก็เลยเออ มันก็เลยง่ายอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำในช่วงนี้นะคะสำหรับคนหลายคนที่แบบเออกำลังจะย้ายบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเอ้ยไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยมันจะ safe หรือเปล่าอะไรเงี้ย เหมือนว่าพอเราจ้างคนเนี่ยมาใช่ปะเขาเหมือนจะต้องให้เราเซ็นด้วยนะว่าแบบเรารับรู้ว่าเขาจะมาย้ายบ้านอะไรเงี้ย คือเหมือนกับก็คือมันเป็น contract แล้วว่าเขาจะเราเข้าใจว่ามันน่าจะเป็น paper ที่ให้บริษัทขนของอันเนี้ยมาบ้านเราด้วยอะไรเงี้ย อืมสำหรับในช่วง Lockdown นี้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างที่น่าตื่นเต้น จริงๆก็ไม่มีแล้วนะ เราว่าแบบบ้านใหม่เราย้ายมาก็ค่อนข้างดี ก็คือสุดท้ายก็ค้นพบว่าทุกการเปลี่ยนแปลงก็มีเรื่องดีซ่อนอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นก็คือไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง อ๋อ แล้วมีเรื่องน่าตื่นเต้นทุกคน ความน่าตื่นเต้นอันนี้ที่สุดของที่สุดจริงๆ ก็คือบ้านเก่าเราใช่ปะชั้นเราเราอยู่ชั้นสาม แต่ว่าชั้นปกติแล้วชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ยจะเป็นบ้านของ landlord คนเก่า ก็คือบ้านของเจ้าของตึก เสร็จทีนี้พอเขาย้ายออกไปเว้ย เราก็ไม่รู้ว่าข้างบนนั้นมันเป็นอะไรนึกออกปะคือเราไม่เคยสนใจอยู่แล้วว่ามันก็ไม่ใช่ชั้นเรา มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานิดนึงอะเอาจริงๆ เสร็จช่วงเดือนที่ผ่านมาเว้ย เราก็เห็นคนเดินบันไดขึ้นไปแบบชั้นแบบเหนือกว่าเราอะไรเงี้ย ตลอดตลอดตลอด แต่คือแบบเราก็เป็นฝรั่งด้วยนะ แต่ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจเนอะว่าเพราะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ก็อาจจะเป็นฝรั่งมาเช่าอยู่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สนใจ จนกระทั่งแบบอาทิตย์สุดท้ายแล้วอะที่เราจะย้ายออกอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกมันเริ่มหนักข้อขึ้น เพราะว่าพอมันดึกๆอะไรเงี้ย ช่วงสักประมาณ สามสี่ ทุ่มอะไรเงี้ย จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ชั้นบนเว้ย เดินตึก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 อะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบมันคืออะไรวะอะไรเงี้ย เออแบบ เอ๊ะ ทำไมเขามีอะไร เขาทำอะไรกันข้างบนแน่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงแบบวีคหลังๆอะ ตึกเรามันน่ากลัวเข้าไปอีกเรื่อยๆ ในแง่แบบ ถ้าเป็นวันธรรมดา ประตู auto ข้างหน้าแบบประตู gate มันจะเปิดอยู่แล้วเว้ย เพราะว่าเมื่อก่อนอะมันเป็นออฟฟิศ ดังนั้นมันก็จะแบบเซตไว้เลยว่าวันธรรมดามันจะเปิด แบบวันธรรมดาถึงก่อนหกโมงเย็นมันจะเปิด auto วันนึงเราจะเอาขยะไปทิ้งใช่ปะ ช่วงที่เราเคลียร์บ้านอะไรเงี้ย เอาขยะไปทิ้ง ก็เจอ homeless เว้ย นอนอยู่ในห้องขยะ คือไม่ได้นอนด้วย แต่ว่าแบบผลักประตูกลับมา เหมือนเราเปิดประตูห้องขยะ เขาก็ผลักประตูกลับมา เราก็เฮ้ย มันมีของเยอะแน่เราจะมีคนมาทิ้ง ก็เลยเปิดเข้าไปอีกทีนึง ก็มีคนผลักกลับมาอีก แล้วก็เป็นเสียงเคาะแบบก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็แบบ
โคตรอันตรายโคตรน่ากลัวอะไรเงี้ย แล้วเราของทิ้งเอาไว้เลยเว้ยเราก็แบบแจ้ง agent agent ก็เลยเหมือนแบบไม่นาน agent ก็มาเคลียร์ห้องนั้นแล้วก็มาเอาเขาออกไปแต่แบบมันก็คือมันก็อาจจะไม่ได้โชคดีทุกครั้งนึกออกปะ เออเราก็เริ่มมีความหวาดระแวงขึ้นมาละส่วนหนึ่ง
ที่สุดของที่สุดคือห้องขยะเว้ย คือที่บอกว่าเมื่อวานอะ นี่คือห้องขยะใช่ปะวันนี้คือเขายังเคลียร์ของยังอะไรเรานะเว้ย แต่เมื่อวานคือ มีคนไร้บ้านอยู่ในนี้ น่ากลัวมาก ลิฟต์ก็ที่บอกว่าเสียมาช่วงนาตาปี ตู้ไปรษณีย์ก็คือโดนงัดไม่รู้จะงัดยังไงแล้วอะคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่างัดกันไปทำไมอะดูดิ
สุดท้ายพอตอนจบมันมีเสียงคนเดินตลอดเวลาเลยแบบวันนั้นตีสามก็คือยังเดินอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคแล้วนะถ้าเกิดว่าต่อให้มันจะแบบ เป็นคนมาเช่าอยู่แต่ตีสามอยู่ก็ยังเดินตึกตักตึกตักนี่มันเกินไปอะไรเงี้ย สรุปพอแจ้ง agent เว้ย agent ก็เลยต้องแจ้งตำรวจเพราะว่าไม่มีคนเช่าอยู่ข้างบนคือมันแบบไม่ควรที่จะมีใครอยู่ข้างบนชั้นเหนือไปกว่าเรา ก็คือเป็นแก๊งแบบที่แอบขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบผิดกฎหมายอะนึกออกปะผิดกฎหมายล้วนๆอะเราเข้าใจว่าเขามาขายยาด้วยเว้ย เป็นที่ซ่องสุมขายยาอยู่บนหัวเราคิดดูดิแล้วเราก็แบบ นี่คือฉันรอดตายมาฉันปลอดภัยฉันไม่โดนจี้ไม่โดนปล้นไม่โดนงัดห้องไม่โดนทำลายไม่โดนอะไรเลยคือแบบ นี่คือใช้แบบผลบุญเก่าหรือว่าใช้อะไรยังไงนี่คือความโชคดีทั้งหมดนี่คือมันน่ากลัวมากนึกออกปะเออแล้วสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละค่ะ โชคดีรอดปลอดภัยอยู่จนถึงตอนนี้แล้วก็ย้ายตึกมาก็แบบ <sighs> นอนหลับสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมามันแบบน่ากลัวมากแล้วแบบเอเจนต์ก็แบบ เออถ้าอยู่ได้ยินเสียงอีกก็โทรแจ้งตำรวจนะคือแบบฮัลโหลนี่คือฉันจะนอนคืนสุดท้ายแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะไม่เอาแล้วจ้ะน่ากลัวมาก นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะเราก็อยากให้ทุกคนแบบถ้ายังอยู่ใน Melbourne อะไรเงี้ยดูแลตัวเองดีๆเพราะว่ามันมีแบบ homeless มีคนติดยาอะไรเงี้ยเยอะมาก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 อืมเราก็เลยนั่นแหละต้องระวังตัวเองดีๆแล้วก็อย่าแบบใส่หูฟังอะไรเงี้ยเวลาเดินทางเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเวลาเดินออกจากบ้านไปซื้อของอะไรเงี้ยก็แบบดูแลตัวเองด้วยนะคะเพราะว่า มันน่ากลัวมากจริงๆค่ะช่วงนี้อืม อีกไม่นานก็จะ unlock แล้วก็หวังว่าเราจะได้กลับไปทำกิจกรรมเก่าๆของเรากันสักทีเนาะเบื่อแล้วเนาะอยู่บ้านนะเอาจริงๆถ้าฟังเรื่องของเราแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าใหม่
ฉันจะคิดถึงเธอนะห้องเบอร์แปด จะคิดถึงเธอในแง่ดีจ้า